บายดีพี่น้องสียังบ่ทันได้เมื่อมึงดูเฮือนขาพระเจ้าพี่น้อง ยายขับที่อยู่ยามพี่เฮ้ยยามมาบ่อนมันชีสาดเด้อบ่ทันปาเทือน
นี่น้อง
เออสบายดีพี่น้องฮะแล้วอื้อ สบายดีนี่น้อง
ว่านี่ตั้งโต๊ะนั้นก็ว่าได้
เป็นหยัง
ปูป้าปูป้าไปแป๊บเดียวนึงเนี่ยน้ำก็ยังบ่ทัน
โอ้ เออกูก็ลืมถามอันอัน อันลูกผีไปหาน่ะอืมเป็นอะไรเพิ่นไป
กะเพิ่นก็ว่า มันพระจันทร์ บ่ว่าได้ได้ เนี่ยยังไงนำบ่ทันซ้ำลงไปอยู่พออยู่พอดีเนี่ยเนี่ย
อืม ภาษาบงเรื่องเฮ้อเฮ้อไปพะว่ามาแล้วว่ะติสู้กันเลย
มาแล้วยังบ่ทันที่ใด
เออ
อันกะ ว่าให้อัน พ่ออันนั้นเด้ ว่าว่าให้ว่าด่านี่คือมาโทรบอกแต่เช้า ว่า เดี๋ยวบ่าวก็บ่ฮู้ว่าซั่น
ไปแบบจู่โจมบ่ กูได้ยินนั่นพอถามว่ากูก็เลยโทรบอกมึง อย่าสู้บ่เก็บอีหยัง คันแม่นบ่โทรหาคันแม่นเราไปแบบจู่โจมแห่งเต็กแล้วหั้นเนาะ
เออ ห้องอัน ห้องแบบว่าได้ยินไผเว้า
เอาก็โทรถามอยู่เพิ่นเมื่อแล้วบ่ว่าแล้วก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ม่วนเพิ่นมาพี่บ่แม่นบ่
มาตอนค่ำๆเพิ่นมาพี่
งานโตแม่งานโตบ่
อืม มาแวะในช่วงค่ำๆ
พ่อ
ไปเฮือนพ่อบักขอดมาแล้วก็มาพี่ กูว่าสิสัมภาษณ์เป็นจั่งใดก็อันอีพ่ออยู่อีชีมันบ่กล้าเว้าปานใดพี่น้องเป็นจั่งใดก็อันมื้อวานน่ะจังว่าอึกกระทึกนึงนองน่ะ
โอ้ยเพิ่นเว้าให้อันนั้น แท้จริง มันก็ถึงยามมันมันเฮ็ดเวียกมันเฮ็ดเวียกแล้วแล้วมันก็ไปแล้วนะ
อืมอืม
ไปมันก็ว่า ไปมันก็เฮ็ดแล้วแล้วนะมันจั่งไป ว่ามันเฮ็ดเวียก
อืมอืม จะแปลว่าจั่งใดซะ
เดี๋ยวอยากให้กูนะอยากให้พวกกูนะอยากให้พาพวกกูนะลงพุ่นลงไปอยู่นำมันมันนะหวา
ตะเงียงบ่
เบอร์สองคือเพิ่นนั่นแหละ ลงคือเก่ามันนั่นแหละมันเป่งนั่นเด้ พวกมันเป่งนั่นเด้
แล้วผิดกันบ่บัดนี้
อืม
ตะเงียงว่าจั่งใดกับมึง
ยังไงมึงอยากไปก็ไป
แล้วมึงสิไปบ่บัดนี้ มึงสิลงอยู่พุ
จักมันผัวกูน่ะมันอยากลงผัวกูนะ
สิลงไปเฮ็ดหยังก็อยู่นี่แหละ
อืมผัวกูมันบ่อยากลงผัวกูนั่น
ไม่ใช่ก็บ่อยู่เรือนบ่ถอยอยู่เรือนเจ้าของดอก
อืม กูก็บ่อยากลงปานใดแล้วกูก็ผัวกูก็มันก็บ่อยากลงมันลงไปมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ อยู่นี่มันไคแน่มันก็มันบ่ลงถ่านลงอันเตามันเนี่ยมันก็ลงไปมันก็ตื่นสวยอยู่แต่มันก็ลงไปมันก็กินข้าวแล้วมันก็จกเตาอะเก็บถ่านเดี๋ยวมัน
อืม
มันฮู้อยู่กูมาพี่ ไปส่งแตงให้ซาวซุยเด้อมันวะ จกทาน มันเก็บแล้วหรือบ่ป่านนี้
อืมอืม
เบี้ยมัน เขตมึงว่าว่านนี่มันเฮ็ดอยู่ได้เฮ้ยเขตมึงอันบอกเมื่อน่ะนะ มันก็ หาน้ำให้งัว ไปตัดพื้นวันก็ ตัดพื้นแล้ว ตัดพื้นมันอัน ผู้ดีอันเพิ่นมามันก็เลยย่าน่ะนะ โอ้
อืมเดี๋ยวยายแปกับตาเงี่ยงน่ะอยากให้มึงน่ะลงอยู่หน้าหน้าหน้าหว่าพุ่น
อืม
ลงอยู่แล้วปู่กับย่าเฒ่ามึงทางนั้นเขาสิให้อยู่บ่หรือจั่งใด
ฉันรักเขาไปหาอยู่กันได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็กูอยากไปนะเงินหมู่มันยังมันเป็นอิหยัง
อ๋อก็บ่ซ้ำอยู่เรือนเจ้าของนะเว้ย
อืมมันบ่คือสำคัญจากของเงินหมู่โลด แม่นบ่เว้ามันก็ไปได้อยู่เทื่อข้าว
อยู่เฮิงก็บ่ได้นะ
อืม มันบัดไปอยู่เฮิงบัดเกรงใจเขาอีกอย่างหนึ่งก็มันบ่คือเฮือนเฮาน่ะนะ
อืม เว้าอีกก็ถูกอีกแล้วสิเอ้ย
แต่พวกกูมันบัดอยู่พี่มันบัดแนวใดได้พวกกูมันบัด
อ้าวมันแนวมันอยู่แล้วเฮ้ยโตมาสู่ลูก
อืมพวกกูบัดขึ้นมาพี่บัด
โตมาสู่ลูกสู่เมียมันก็แนวมันอยู่แล้ว
เออ แล้วมันน่ะมันบ่อยากลงมันน่ะ พวกกูนั่น
แล้วสรุปแล้วยายแปกับผัวน่ะให้มึงลงบ่ได้นะ
อืม
ให้ลงคักๆแล้วบ่ได้นะ ห่วย
จักพักอ่ะเรื่องเรื่องกูก็ขึ้นมาหนึ่งเขากินอยู่เทิงพี่
จั่งใดสู ครอบครัวหัวหยองจั่งใดสู มาอยู่การที่เราสิมาอยู่บ้านย่ามันบ่แม่นปกมันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเดะมันบ่แม่น ส่ำใดส่ำหนึ่งสิโอ้ย
จำได้จำ
กูนี่ เอาเว้าตรงตรงซะกู กูบ่เมือ
กูยังบ่บ่แม่นบ่เว้าได้ ว่าตามชื่อถ้าไปเฮือนย่า
ต้อง มันต้อง อืมมันบ่ส่ำอยู่เรือนเจ้าของนะอิหยังก็ดี
ไปเฮือนย่ามันจะปานใดอะซะ
ย่าก็ดีอยู่หากบ่แม่นว่าสิบ่ดีดอกเว้าพื้นนะ
ถ้ากูแล้วมันแบบคนแบบนี้กูแฮ่งเป๊กแล้ว ให้กูจะหากันกูทิ้งปึ้งไว้อยู่เฮือนย่าบ่ได้ดอก ว่ามันโหว่าพี่
จั่งว่าว่าสิเมืออยู่
เออแล้วเราโอนเงินไหม
อืม
ไม่ใช่ออก
อืมพอดีแหละ ก็สิเอาเงินมาให้สูแล้วก็อืมเดี๋ยวสิมาเล่นนำบ่ได้มาตั้งหลายมื้อแล้วพี่น้องมาถามมึงยายแปก่อน โอ้ แล้วสูเถียงกันแรงอยู่บ่เมื่อวานนี้กับพ่อมึงนะ
เมื่อวานนี่
เว้ากันแรงอยู่บ่
กูบ่ได้แห้งกูบ่ได้แห้งบ่ได้ ว่าให้กูทิเพิ่นซุเพิ่นว่ากูเข้าข้างผัวกูดินั่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเรียกแม่เพิ่นเพิ่นว่าให้กูนี่พ่อนะให้กูเลือกแม่หรือว่าให้กูเลือกผัวมึงเลือกผัวก็ไปโลดเพิ่นว่ากูเลยว่าเออ
คันว่าพังคันว่าคันถามว่าให้เลือกแม่หรือเลือกผัว
เลือกเบิดสองกูว่า
อ่ามันอันน่ะบัดตอนนั้นบัดตอนเขาอันเว้าเขาอันน่ะยายแปผัดลัดบัดตอนเขาเว้าเขาสอนเขาอะน่ะให้เขาจมให้ลูกเขยผัดลัดบัดถึงคราวนี้มาเพิ่นสิมาเว้าจั่งซี้
บ
อิหยังวะ
่เว้าอีพ่อนั่น
พ่อมึงบ่
เออถ้าว่าเลือกแม่หรือว่าเลือกอันผัวล่ะว่าคำว่านี่นั่น
แล้วแม่มึงเดะซะ
แม่บ่อยู่เว้ย
แม่มึงบ่อยู่บ่วันน่ะ
อืม
แม่มึงไปหาขี้ซี่บ่
ไปหาหอย
เออมีแต่พ่อมึงอยู่
อืม
มึงก็ดวลกันกับพ่อมึงสองคน
อืมแท้ทอดก็อยู่หัน
แล้วยายแปบ่ได้ยินตอนที่สู้ดวลกันน่ะ
จักได้ยินหรือบ่ได้ยินก็บ่รู้
หากเลาบ่ทันมาตอนนั้นน่ะ
เออแล้วกูก็เลยว่าแล้วไปสองกูก็เลยว่าดีแล้ว
อืม
ทิ่มบ่ได้ดอกแม่กูก็เลยว่านี้แล้ว
อืม
แต่มันก็เลยเว้าให้เพิ่นว่านี่เด้อพวกกูเว้านะ
ผัวมึงก็อยู่หั้นบ่
บ่ตอนตอนกลางเว้นนั่นพวกกูว่าเจ้าน่ะก็อยากจะมันว่าจะแพงอันบักหม่ำร้ายมันว่าผู้มันเป็นลูกนั่นมันก็จะตายแล้วเจ้าจะเอาลูกคนอื่นออกหน้าร้ายมันว่าปัดมันนั่นเด้สะข่อยเป็นมันว่าเฮาเป็นอันนี้ก็แพงมันอยู่ได้มันว่า
อือๆ ผัวมึงเว้ากับยายแป
เออ
คือความหมายว่าผัวอีสีน่ะเว้าใส่ยายแปจั่งซี้พี่น้อง
อืม
ว่าอย่าแพงหลายบักหม่ำน่ะแพงอีสีแหน่อย่าเอาลูกคนอื่นออกหน้าออกตากว่าลูกเจ้าของหลาย
อืม
เออเห็นว่าอ่ะผัวอีสีว่าเห็นว่าเราชั่วจั่งซี้เราก็แพงมันอยู่ใด
เออ
ผัวมึงบ่หะ
เออ
เออรับดูจักหน่อยเมือก็บอกเราก็แพงอยู่อีสีพู้นนะเขาว่า
เออ
รับโลดรับโลดข้อยกำลังสิเมือ
เหรอเออกำแพงมันอยู่ใดแต่เฮาน่ะเจ้าถิ่มมันกะท่านซุมเจ้าถิ่มมันกะมันน่ะบ่ถิ่มเจ้าได้ว่ะมันเลยว่านี้แล้ว
อืม
ผัวฮะผัวพี่มึงว่า
อืม
ให้ว่าเฮาว่าผิดก็เฮายอมผิดมันว่าผัวผัวกูว่า
อืม
คันเฮาว่าแบบนี้ก็ยอมผิด อืม
อย่างมันมันหักกันแหละ
บาทได้ก็มีแต่นั่นมันว่า หมักหมันได้กะ มันมันคอ ดาบมันสะมันว่า มันคอดาบมันบัดเติมเงินซำนี้ก็จมให้มันมันว่า ไปบักหม่ำไปบุญนั่นแท่ละสองร้อยสามร้อยก็เอาให้มันได้มันว่า ไปมันใหญ่มาจากสำใดแล้วมันว่า
อืม
จะเฮงเบิดหลายแล้วมันว่าจะยังจะเฮ็ดอันมันหลายแล้วมันว่า
เป็นยัง อืมอันนี้พวกไอซีเว้าใส่ยายแป
อืม
ยายแปตอบอยู่บ่บัดนี้
มันก็ว่าไปทางใหม่แหล้ว ผู้มันเป็นลูกมันก็อยากเมื่อจะตายแล้วแพงมันอยู่ใด เห็นว่าเขาเป็นนี่ก็ได้
ใช่ลูกมาพี่มา ขี่บ่ ปะ ปะปะ
เมื่อได้เฮ้ยเขาโทรนั่งเลย
เออไปเมื่อให้เมื่อ คำไปแล้วกูยังสอบไปหา
เออเออ
มัมเอ้ย มัม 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 มึงเอามาขึ้นมาทางเฮือนลีน้องมึงแกน้องตีบ่ลูก ไปเมื่อสิ มึงลืมกระทังมึงบ่เว้ย สีกระทัง
มาไปเอาให้
อ่านี่ลืมมากระบุ้งกระตาป่ะเนี่ย
บอกว่าลืมค่ะ
ตอนแรกจะลืมกระทังบ่
เมื่อจะข้ามนึงเลยเนาะเฮ้ย
ฮะ
เมื่อจะข้ามนึงเลยเนาะ
อืม ใกล้จะหอดบุญบ้านมึงแล้วเด้นี่ กูกะสิไปสิ
ข้าปีกายมึงก็
ไปพักกันเมื่อ
ข้าบักโพดข้าบักแตกต่อ
อืม
ไป หาซื้อบักโพดไปหาซื้อนั่งแตงมาจังมื้อ บ่เอา
ไปเหยียบแปดแม็กมวยไทย บักหมามเป็นผีอีกเลยฮะมันก็สอนผีมานำเนาะ ผีในตา
แล้วมันไปเบิ่งหยังบ่
กูอยากเบิ่งยายแปรกับตังแหย่งซับแกบกันเนี่ยวะ
หัวเนาะ ไปมาเห็นลูกเห็น
<laughs> อย่า บ่หมาม ฮะแม่นบ่
บ่มันไปเบิ่งอันนั้นหา
มาซับแกบกันจะเป็นมึงสัวเนาะหม่ำเนาะ
มันไปเบิ่งหัวหันเด้
โอ้ย สิไปพามันเมื่อ
มึงไปเบิ่งให้ยาจังได๋แต่อันมึง
มันเป็นตาต่อเด้อไปเบิ่งมาซับแก็บกันนะ มื้อนี้อยู่กับอีโตป่วนสองคนมื้อนี้เขาหนีบ่แหละ ยายเงิงลากับคอลาลงหวยเออไปเมื่อ ตาพามกับคอลาเมื่อหน้าโคก มามึงกับกูกัดหัวกันมื้อนี้อีน้อยก็จักไปเฮิงบ่ได้ ไปแบบบ่บอกเลยอันนั้นก็ดิ มามานอนแต่กลางคืนพี่น้องเอ้ย กลางเว้นก็บ่ได้อยู่นำเฮาดอกกลางเว้นก็พู้นำอีดาวพู้ มาอยู่ก็ส่ำบ่มาดอกพี่น้อง มาอยู่ก็ส่ำบ่ได้มาอยู่มาเห็นแต่กลางคืน <laughs> กลางเว้นก็บ่เห็นหน้าเห็นตาดอก